สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง กรีดยางป่าหกร้อย ซุปต้นใหญ่ๆครับไหลดีป่ะ ยังไม่อยากไหลเลย ไหลสะ หนาพันกว้างครับ โปก็ได้ พอดี ขึ้นมาน้อยหนึ่ง หน่อยเม็ดใหญ่อยู่ครับนี่ โปนี่ จะเต็มเลย จะเต็มแล้วโปนี่ครับ ออกไหลเลย หนามกว้างวะ ปู ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอืมหล่น ไหลเร็ววะ หล่นซ้ำ อืม ต้นใหญ่ๆไหลเร็วๆนี่ต้นนี้ เม็ดใหญ่ๆ พวกนี้ก็ได้หลายครับ ต้น เกือบครึ่งเลย เกือบครึ่งแล้ว ไหลก้นมีดเลยต้นนี้ แล้วก็ได้หลาย ไหลก้นมีดจัดๆเลย จะพอได้หลายดอกนะ อืม ตัวนี้มัน ตัวนี้ตัวนี้ เป็นไงต้นนี้ บ่อยากปานใดแต่ต้นนี้ ก็โอเคอยู่ ใช้ได้ใช้ได้เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆโอ้อยากหก ผักอันนี้เลยหกจนน้องนี่ โอ้ย อืม อืม ต้นนี้ก็ได้หลายต้นนี้ อืมหล่นอืมเร็วอยู่ เร็วครับเร็วต้นนี้ก็ได้ เร็วจูดจูดหันมาต่อได้ อุปสรรค ลงมาลงมา หมดเร็ว เร็วกับไม่เร็ว เท่ากัน อืมเงียงหนังเงียงหลัง หลาย ต้นใหญ่ๆลงเม็ดใหญ่ๆหน่อยเม็ดใหญ่ๆ อืมเอาอย่างนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากช่องนะครับ ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามไวพจน์ ชาแนลให้เด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม